สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกสก็อยู่ในเกม Minecraft อีกแล้ว อยู่กันใน map One Block เอ๊ะ ไม่ใช่ จากที่เห็นคือ One Tree หรือว่าทั้งโลกใบนี้มีต้นไม้แค่ต้นเดียว โอ้โห แล้วแกจะอยู่ยังไงล่ะเนี่ย งั้นเราก็ซื้อมันเลย แล้วก็เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
He was nothing but a city boy.
แล้วตอนนี้นะคะเกดก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอยู่บนต้นไม้ต้นเดียวจริงๆด้วย แล้วก็เป็นเกาะเล็กๆเล็กๆอยู่รอบๆตัวเราอะไรอย่างเงี้ย โอ้ งั้นเดี๋ยวเกดจะไปเกาะที่อยู่ด้านหลังตรงนั้นก่อน เกดมีความรู้สึกว่ามันใกล้สุด เดี๋ยวนะ แล้วเราจะยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ขอขุดเลาะข้างก่อนแล้วกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเกดดิ่งลงไปอย่างนี้เกดจะตายไหมทุกคนมา ให้กำลังใจเกดกันนะ เรามาลุ้นกันไป เอาสักประมาณ5หุยหุย หุยหุยหุยขอออกมองก่อน เอ้ยยังได้อยู่ทุกคนยังได้อยู่อ่ะโอ้ยโคตรเสี่ยงตายเลย อึ๊บ เพราะว่าเกดกลัวว่าถ้าอยู่ตรงใบไม้อ่ะ แล้วใบไม้มันหายเห็นไหมมันจะค่อยๆหายแวบไปอ่ะ เราจะไม่รอด เอ้ยมันข้างล่างเหมือนเป็นดินนะทุกคน อ่ะ งั้นเรา เอ้ย งั้นนี้เราก็มีดินคอยรับอยู่อีกชั้นนึง แล้วก็เดี๋ยวเกดวางต้นไม้ โอเค แล้วก็ ทำ เอ๊ะ อ่ะ ผิด จะทำโต๊ะจะทำโต๊ะคราฟ ทำโต๊ะคราฟก่อน ฮึบ แล้วก็เดี๋ยวเอาโต๊ะคราฟนะคะ ต่อไปทาง ทางนี้ ชึบ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปแกะ กล่อง แกะกล่องทางนู้นกันดีกว่า เดี๋ยวขอทำฉลับก่อน ฉลับ เรียบร้อย โอเค ต่อถึงมาแล้ว เดี๋ยวไปดูซิในกล่องมีอะไร อู้ ของเยอะเลย โอเค งั้นเอางี้ดีกว่า เกดอยากขอสุ่มอะไรดูนิดนึง เอาเป็น seed 1 seed นะ แล้วเดี๋ยวเกดจะลองกระโดดฆ่าตัวไตฆ่าตัวตุยดูว่า ของมันจะตกไหมนะคะทุกคน let's go ฮึบ เฮ้ย ใต้ของไม่ตก โอเค ไม่ต้องกังวลแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเอาของใส่ตัวมาให้หมดเลยนะคะ ก็จะมีเป็นขนมปัง แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็โอ๊คของเรานะคะ cobblestone มา cobblestone มา1โห1 stack เลยทีเดียว มองซ้าย มองขวา เดี๋ยวเราไปเกาะนู้นกันดีกว่า แต่ว่าก่อนไปคิดว่าเก๊ขอเอาดินตรงนี้ไปให้เยอะที่สุดละกัน เดี๋ยวทำที่ขุดดินก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้แบบไปง่ายๆ อู้ อันนี้ อู้ สบายแล้ว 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 ทำต่อทางสบายแล้วทุกคน คือเกณไม่ได้ทำ slab ของดินมาเยอะ เอ้ย ของหินมาเยอะนะคะ อุ้ยพอ โอ้โห เกือบไม่พอ ไหนดูสิ สวัสดีนะแกะน้อย โอเคมีแกะอยู่ตรงนี้ แต่ว่ายังไม่มีเหล็กจริงๆตอนนี้คืออยากได้เหล็กมาตัดขนแกะแล้ว ขอดูก่อนเกาะทางนู้นไปยังไง ต้นไม้ก็ยังไม่โตปักต้นไม้ปลูกไว้ตรงไม้ตรงนี้ เดี๋ยวขอดูก่อนเฮ้ยก็สูงอยู่นะเดี๋ยวเกจะขุดลงไปสัก2ชั้นนะคะให้ได้ดินเยอะๆอ่ะโอเคฮึบ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะทุกคนมาให้กำลังใจเกตกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะพอไหม เดี๋ยวขุดอันนี้ไปด้วยละกันเผื่อว่าเอาไปเป็นแบบต่อเป็นทางได้ด้วยอีกอันนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทางฝั่งนู้นกันนะ โอ้โหเสียวแกะตายมากโอเคเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปทางนู้นกันดีกว่าทางนู้นมีต้นไม้ด้วยอันนู้นก็น่าตัดโอเคเดินย้อนกลับกันไป เดี๋ยวเราต่อไปทางนู้นกันดีกว่านะคะเกตยังเหลือ cobblestone อีก45อันเดี๋ยวทำมาเป็น slab แบบนี้เพิ่มอีกดีกว่า อึ๊บ แล้วก็เก็บไว้ด้วยเก็บไว้ด้วยนิดหน่อยนะคะ โอเคต่อมาเรียบร้อยแล้วนะคะพอเหลือเฟือเลยอู้ นี่เดี๋ยวดูก่อนอู้ได้เพชรด้วยแต่ตอนนี้เพชรยังไม่ค่อยมีค่าเลยอะเอาไว้ในตัวก่อนละกัน <laughs> มี sugar cane นะคะแล้วก็ Eye of Ender นะคะแครอท แล้วก็ต้นไม้ bone meal อุ้ย เอาไงดีเนี่ย กับอู้ต้นไม้โตแล้วต้นไม้โตแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้ตรงนู้นเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวให้ใบไม้มันค่อยๆหายไปนะคะตอนนี้เดี๋ยวเก๊ขอมองซ้ายมองขวานิดนึงต้นนู้นก็ยังไม่โตนะคะ ต้นนี้เพิ่งปลูกใหม่เดี๋ยวเราจะลองไปเกาะทางนู้นกันดูแล้วกันเกดว่าเกดมีของ อันนี้มาทำเพิ่ม มีพอเดี๋ยวเราใช้ไม้แล้วกัน ทำสแลบแล้วก็เดี๋ยวเราหาไม้หาดินแล้วก็ขุดทรายตรงนู้นแล้วก็ต่อไปทางนู้นเพิ่มเพราะว่ามันมีตั้ง2เกาะแล้วต้นไม้ก็คือแบบน่าสนใจโอเคต่อมาถึงแล้วนะคะไกลมากไกลกับไกลแบบไกลลิบลิ่วเลย <laughs> แต่เราก็มาถึงได้นะเดี๋ยวขอตัดอุ้ยนี่จะมีด้วยนี่โอ้ ทุกคน <gasps> เกาะเพชรดาบเพชร pickaxe แล้วก็มีเพชร4ก้อนนะคะตอนนี้ก็มี6ก้อนแล้วแล้วก็บรรดาพวกนี้กิ๊ก็ว่าแล้วว่าไม่งั้นมันจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ยังไงอ่ะเนี่ยมันต้องมีไม้อย่างนี้แหละ นะคะเดี๋ยวนะ เพราะว่าดูดิมันไม่มีบล็อกให้เราแบบว่าเดินไปเลยเดี๋ยวเราไปเกาะนู้นต่อเดี๋ยวตอนนี้ get full option มากเดี๋ยวขอตัดต้นไม้นะคะแล้วก็เดี๋ยวปลูกเอาไว้ เพราะว่าเกดมีต้นไม้อยู่ในตัวด้วยนะในตัวเยอะมาก โอเคแล้วก็เอาอันนี้ปลูกเอาไว้ พอไหมโอ้โหเหลือเฟือเลยอ่ะทุกคนจริง เดี๋ยวเราต่อไปทางนู้นกันนะคะโอเคอึ๊บเดี๋ยวทุบทิ้งก่อน เรียบร้อยชึบชึบ ปึ๊บ ติดอีกแล้ว โอเคได้แล้ว นี่คือโอ้ได้เพชรมาอีก3นะคะ ตอนนี้มีเพชร9แล้ว แล้วก็เป็น lapis lapis <laughs> lapis lapis แล้วก็ได้เหล็กมาด้วยนะคะ โอเค สูงมากเลยนะต้นเนี้ย โอ้โอเค เดี๋ยวขุดต้นไม้ก่อนโอเค เกตตัดหมดเกลี้ยงแล้ว ตอนนี้ได้มา64ก็คือ1 stack กับอีก9นะคะโอ้ได้เพียบเลยอ่ะทุกคนโอเคโอเคดีดีดีแล้วเดี๋ยวเราเอาไปทำเป็น slab ทำทางฮึบ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่มีโต๊ะเนาะงั้นเดี๋ยวเกดเดินกลับไปทางนู้น โต๊ะเกตเอาไว้ทางนะต้นไม้โตแล้วด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเราไปทำทางต่อจากตรงนั้นมาที่ตรงนี้ดีกว่านะคะทุกคน โอเคต่อจนดึกดึกดื่นเลยนะคะแล้วก็มาตรงนี้กับตรงนู้นตรงนู้นแกไม่ได้เปิดกล่องดูนะแต่แกแบบต่อทางมาก่อนเดี๋ยวมาดูกล่องตรงนี้กันก่อนดีกว่าก็จะเป็นเพชรมาอีกแล้วอีก3นะคะเป็น12แล้วตอนนี้แล้วก็มีเหล็กมาเพิ่มนะ มี golden apple ด้วยแอปเปิลทองแล้วก็ blaze pod lapis แล้วก็หนังสือ enchant นะคะ อ่ะ แล้วก็เป็นโต๊ะ enchant ได้เดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะทางนู้นก่อนอึ๊บ ไกลเหมือนกันนะคะแต่ว่าเก๊ก็ดันด้นมาจนถึงแล้ว <laughs> โอ้โหแต่ละเกาะมันห่างกันมากอะที่ดูว่าใช้เวลาต่อจนมืดเดือดดึกดื่นเลยเนี่ยแล้วก็แบบเสียว monster เกิดมากเราเดินกลับไปก่อน ฮึบ จริงๆอะเก๊อยากไปดูเกาะอื่นๆอีกนะแต่ว่าดูแล้วมันห่างไกลเหลือเกินอะ มันยากจังโอเคมาแล้วมาแล้ว ฮึบ อุ้ย มี axolotl ด้วยนะคะมีเหล็กนะคะแล้วก็เป็น lapis เหมือนเดิม lapis <laughs> แล้วก็เอาน้องมาไว้ใกล้ๆตัว ฮึบ เดี๋ยวขอปักไฟไว้ก่อนละกัน โอเคปักไฟเรียบร้อยเดี๋ยวเกสจะต่อไปที่เกาะนั้นแล้วก็เกาะนี้ละกันนะคะ ดูซิลงข้างล่างไม่มีละน่าจะเหลือแค่เดี๋ยว3เกาะนี้สุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็ตรงนู้นเลยแต่ว่าดูแล้วมันเหมือนเป็นแค่บล็อกสี่เหลี่ยมเฉยๆเลยอะทุกคน ยังไงดีวะเนี่ยแต่ว่าเกดมีบล็อกเยอะมากเลยตอนนี้เกดก็พอโอ้โหเยอะเยอะเอาไม้มาแปรรูปได้อีกแล้วก็เอามาทำเป็น slab ได้อีกอุ๊ยอลังการมากโอเคงั้นเดี๋ยวขอต่อทางต่อก่อนนะคะโอเคแล้วก็วางให้มันสว่างนิดนึง เรียบร้อยนะคะมาถึงแล้วโอ้โหไกลมากอีกแล้วโอ้ อันทำไมไม่ได้เพชรเลยเนาะหลังๆคือแบบแทบจะไม่มีเพชรแล้วมีแต่ เหล็กอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็เหมือนให้เป็นธนูมาเอาไว้แบบยิงมังกืออะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะไปหามังกือยังไงโอ้ซอมบี้เกิดแล้วโอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเก๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะถ้าใครมีแบบไหนน่าสนใจก็เขียนคอมเมนต์บอกเก๊กันด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ไม่ได้อ่ะเราต้องทำบ้านให้น้องเอ็กซ์ลอตสักหน่อยวะ มันรู้สึกขัดใจยังไงก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวน้องไม่มีที่จะอยู่ไง เอาไงดีอะนี่ต่อเป็นทางนะแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นทางให้มันกว้างๆนิดนึงให้น้องเอ็กซ์ลอตโตของเราได้มีบ้านอาศัยอยู่นะฮะ อึ๊บน้องอยู่บนอากาศบนท้องฟ้าด้วยไอซ์แลนด์โอ้โหแมงมุม ไม่เป็นไรน้องต้องรอด ได้แล้วได้แล้วแต่ว่าเราไม่มีน้ำเลยเอาน้องปล่อยไปตรงนี้หน่อยฟึบ ตักน้ำก่อนเอาใส่น้ำไป น้องมีที่อยู่แล้วน้องมองหน้าด้วยอุ้ยน่ารัก น้องน่ารักแล้วเราเอาน้ำแข็งทุบให้น้องไปอีกสักหนึ่งก้อน น้องจะได้มีที่อยู่ไปทางนู้นแล้วกัน ทึบ น้องมีที่อยู่แล้วเป็นไงจ้าหนูอยู่ในนี้เป็นนะลูก <laughs> บ๊ายบาย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ